ครับสำหรับค่ายน้องใหม่ ALPHA VOLANTIS ยนตกรรม 2 ล้อระดับพรีเมียม ปีนี้ยกระดับความคิดสร้างสรรค์ที่สุดแห่งดีไซน์มาไว้ใจกลางงานมหกรรมยานยนต์มอเตอร์เอ็กโป 2023 พร้อมกับเปิดตัว product ใหม่อย่างมีสไตล์ ไปกับ Horizon 300 PDM ที่นับเป็นการร่วมมือกับแบรนด์ product ไลฟ์สไตล์ชั้นนำอย่าง PDM ที่สะท้อนตัวตนของแบรนด์ PDM ลงบนเส้นสายรายละเอียดของตัวรถ ALPHA VOLANTIS Horizon 300 ได้อย่างลงตัว สวยงามและโดดเด่นแบบมีสไตล์เป็นของตัวเอง และที่สุดของความเร้าใจอย่าง Horizon 300 SR StreetRacer รถจักรยานยนต์ custom ต้นแบบจาก ALPHA VOLANTIS ด้วยชุดแต่ง Wide Body Kit ที่ช่วยเพิ่มความเท่และดุดัน ด้วยชุด body part ที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวทันสมัย ประสานกับเครื่องยนต์และระบบช่วงล่าง ที่ถูกปรับเซตใหม่ทั้งหมดให้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น พร้อมที่จะตอบสนองทุกการขับขี่ให้สนุกเร้าใจในแบบฉบับของ Horizon 300 SR StreetRacer ที่สวยงามโดดเด่นอย่างลงตัว และ Automatic Premium รุ่นแรก Horizon 300 ที่สุดแห่งความหรูหรา มีระดับที่พร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสกับความสง่างาม ความล้ำสมัยที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ภายใต้มิติตัวรถ ขนาดน้ำหนักเพียงแค่ 138 กิโลกรัมทำให้การขับขี่ควบคุมรถง่ายขึ้น มีทั้งหมด 3 เฉดสี ได้แก่ สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Percy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black สุดท้าย ไฮไลท์สุดพิเศษกับ Horizon 150 Color of Urbanista ที่เพิ่งเปิดตัวในงานฉลองครบรอบ 1 ปีของแบรนด์ ALPHA VOLANTIS โดย Horizon 150 Color of Urbanista ที่มาพร้อมกับสีฟ้าใหม่สไตล์คนเมือง สี Northern Gel Blue ที่ให้ทั้งความวินเทจย้อนยุค และสะท้อนถึงความสนุกสุดคูลของชาว Urbanista ที่ให้ทุกการขับขี่สวยสะดุดตา มีเฉดสีให้เลือกครบทุกสีสันอย่างที่ได้เห็น ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาสัมผัสตัวเป็นๆได้ในงาน พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษให้ได้จับจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้ที่บูธตลอดวันงาน